วันนี้จะมารีวิวรถนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ 4 ประตู 1.9 LDA สีขาวมุกนะครับ วันนี้แต่งนะครับ รถแต่งแม็กซิ่งนะครับ เป็นแม็กN5 SE นะครับ หน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่ง โดยโหลดหน้า 3 หลัง 5 นะครับ มีการดัดแหนบนิดหน่อยเพื่อให้ความนุ่มนวลขึ้นนะครับ มาชมกันครับว่า มีอะไรมาบ้างนะครับ ติดรถนะครับ ตั้งแต่เดิมๆเลยก็คือรถตัวนี้นะครับ ก็เป็นไฟหน้า LED นะครับ ตัวนี้ครับจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะครับกันชนตัวนี้ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ จากหน้าโครเมียมสัญลักษณ์ ISUZU นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็เราจัดทรงก็คือ ให้ดูสวยงามแล้วก็ไม่กระด้างด้วยนะครับ ก็คือหน้า 3 หลัง 5 นะครับ ตัวนี้ครับ ด้วยแม็กนะครับ N5 SE ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีน็อตล้อนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ครอบนะครับ ผมพร้อมยางดีเซนตินะครับ Godzilla ตัวนี้ครับ255 55 R18 นะครับ ตัวนี้ครับ ก็จัดทรงถือว่าสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟ เลี้ยวข้างเป็น LED ให้แล้วนะครับ ผม นะครับ มีมือจับโครเมียมมีบันไดพร้อมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฝาถังนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้น้ำมันนะครับ B20 B10 และดีเซลธรรมดาได้ด้วยนะครับมาดูช่วงล่างหลังกันนะครับ ตัวนี้ก็จัดทรงนะครับ ก็เป็น 5 ก็คือ 5 ยังไงครับ ก็มีการดัดแหนบที่ปลายนิดนึงนะครับ เพื่อให้ ดู ต่ำขึ้นนะครับ แต่ง คือหลังเนี่ยจะ ต่ำกว่าด้านหน้านิดหน่อยนะครับ ให้ดูสวยงามแต่นุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ครับ ครับ แล้วก็มีแต่งนะครับ แต่งอุปกรณ์ก็คือมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับดูโอนะครับ ออกแบบใหม่หมดนะครับ สัญลักษณ์ ISUZU D-MAX นะครับ ก็จะมีกันชนท้ายนะครับ ก็แบบ built-in นะครับ จากโรงงานตัวนี้ครับ ฝาท้ายนะครับ ก็จะมีมือจับโครเมียมพร้อมกล้องหลังนะครับ ก็มีสัญลักษณ์ DDI นะครับครับผม มาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ากำลังสวยงามมากนะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มีไล่ฝ้าหลังให้พร้อมนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มีความปลอดภัยก็คือมีเบรก ABS มีแอร์แบ็กคู่จากโรงงานให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ภายในนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็น นะครับ อันนี้ครับเป็นแผงข้างนะครับ มีกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ตะเข็บบอลนะครับ กว้างสบายนะครับ ตัวนี้ครับ มีช่องเสียบ USB ด้านกลางให้ด้วยนะครับ นี่ครับ มีมือจับให้นะครับ พร้อม มาดูประตูหน้ากันนะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ แผงข้างก็จะมีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ล็อกกระจกข้างแล้วก็จะมีปุ่มปรับ บานกระจกข้างนะครับ เบาะผ้านะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้พิเศษก็คือมีจอ 7 นิ้วนะครับ พร้อมสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ เกียร์ 6 สปีด แอร์พร้อมนะครับ แล้วก็จะมีมาตรวัดรอบ มีความเร็ว แล้วก็มีมาตรวัดดิจิตอลให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยก็จะมีmultifunction ให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็มีกุญแจรีโมท แล้วก็จะมีปุ่มปรับไฟหน้านะครับ มีที่เปิด ฝากระโปรงหน้าพร้อมเปิดฝาถังน้ำมันพร้อมเลยครับ ด้านนี้ครับ สำหรับตัวนี้นะครับ แต่ง เท่ๆแบบนี้นะครับเราจัดโปรพร้อมประกันพร้อมแม็กซิ่งแบบนี้ให้นะครับ จัดส่งให้ด้วยนะครับสนใจติดต่อนะครับ สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์ เบอร์มือถือนะครับ 0814986781 ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time.